안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงข่าวของโซยอนจาก (G)I-DLE นะครับที่ในตอนนี้เนี่ยได้มีสื่อออกมาพูดถึงการเกี่ยวกับเรื่องสัญญาของโซยอนกับทางค่าย Cube Entertainment นะครับมีการออกมาพูดถึงว่าโซยอนนั้นอาจจะไม่ต่อสัญญากับทางค่ายนะครับซึ่งก็คือ Cube Entertainment และในตอนนี้เนี่ยเรื่องสัญญาของ member แต่ละคนก็ถูกจับตามองมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะโซยอน1 member ที่เป็น leader ของ (G)I-DLE ด้วยแล้วก็ความสามารถเนี่ยเรียกได้ว่ามีแต่คนอยากจะร่วมงานด้วยนะครับและในตอนนี้ (G)I-DLE เนี่ยก็ peak มากๆ แล้วก็ยังคง peak ต่อไปได้อีกเรื่อยๆ ผลงานเพลงแต่ละเพลงที่ปล่อยมาหลังจาก comeback Tomboy ปังแบบต่อเนื่องปังแบบยาวๆ แล้วก็กลายเป็นอีกหนึ่งวง girl group นะครับที่ยืนแถวหน้าเลยในตอนนี้ แฟนๆก็แบบเชียร์เชียร์นะครับอยากให้ (G)I-DLE เนี่ยไม่ต่อสัญญากันทั้งวงเลย เพราะจากการ treat ต่างๆของค่ายแล้วแฟนๆไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่เชียร์ให้สาวๆเนี่ยออกมาแล้วก็ก่อตั้งค่ายเองเลย และเรื่องสัญญาของ member แต่ละคนเนี่ยก็ถูกจับตามองจริงๆนะครับรอบนี้มีข่าวออกมาว่าโซยอนอาจจะไม่ต่อสัญญากับทางค่ายทำให้หลายๆคนเนี่ยมองว่าถ้าหากโซยอนไม่ต่อสัญญาจริงๆ member คนอื่นๆในวงเนี่ยก็คงจะไม่ต่อสัญญาด้วยแล้วก็ทยอยหมดสัญญาไปทีละคนทีละคนตามลำดับการเซ็นสัญญา โดยทางค่ายเนี่ยก็บอกเอาไว้นะครับว่าตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงหารือเรื่องการต่อสัญญากับจอนโซยอนกำหนดการในอนาคตจะดำเนินไปตามแผน งานนี้เนี่ยส่วนใหญ่เชียร์ให้ไม่ต่อสัญญากันนะครับแต่บางส่วนก็มองว่าอยากให้ต่อสัญญานะ เพราะว่าค่ายค่อนข้างให้ความเป็นอิสระกับไอดอลในการทำงานมากเลย ยอมทำตามใจทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ comeback คอนเซปต์เพลงอัลบั้มหรืองานอื่นๆเนี่ยสาวๆมีสิทธิ์ตัดสินใจได้เต็มที่แล้วก็มีสิทธิ์ในการทำงานเองแบบ 100%เลย ไม่รู้ว่าถ้าหากย้ายไปอยู่ค่ายอื่นเนี่ยจะทำแบบนี้ได้หรือเปล่า แต่ถ้าอยู่ค่ายเดิมเขาให้เต็มที่เพื่อผลงานของ (G)I-DLE แล้วก็ทุ่มไม่อั้นด้วย ก็มีข้อดีข้อเสียให้มาบวกลบพูดถึงกันนะครับ และทุกคนล่ะคิดยังไงบ้างกับข่าวนี้ ถ้าหากว่าโซยอนจะต่อสัญญา หรือไม่ต่อสัญญาทุกคนมีความคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์กันมานะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาแล้วกลับมาเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วย สวัสดีครับ 안녕.